จะ งดในการจัดกิจกรรมนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลสะอาดนะครับนำโดยท่านผู้ในการท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะอาดท่านนายกสมบัติอุ่นอุดมนะครับร่วมกับหน่วยงานต่างๆในเขตตำบลสะอาดของพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นชนชาวตำบลสะอาดของพวกเรานะครับได้ร่วมไม้ร่วมมือนักกีฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือเฉพาะกิจกรรม ลอยกระทงนะครับขอเข้ามาพระแม่คงคานะครับซึ่งพวกเราชาวตำบลสะอาดนะครับได้ร่วมจัดขบวนนะครับนางนพมาศแล้วก็ขบวนแห่กระทงนะครับขบวนนางรำนะครับมาถึงบริเวณเกาะสวัสดหาดสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านสสเพิ่นมา หาพวกเฮานะครับน้ำกระบกบดพอดี ท่านเป็นมาช่วงน้ำหลายๆกับจิไข่แน่เนาะนะครับถือว่าตำบลสะอาดของพวกเรานะครับเป็นพื้นที่ รับน้ำนะครับรับน้ำจากจังหวัดขอนแก่นตำบลสะอาดที่น้ำท่วมเป็นประจำทุกปีนะครับแต่เราก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับจากทางหลายหาดทรายขาวสะอาดประชาราษฎร์ไฟธรรมงามล้ำเสือกกลายขิดเศรษฐกิจพอเพียงลือเรื่องผักปลอดสารพิษนะครับอันนี้เป็นคำขวัญนะครับแม่ฐานรอลิง ประมาณนี้ ก็ตามกรมอุตุนิยมที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเจ็ดสามท่านได้ฝากถึงเรื่องของความปลอดภัยในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะครับนะครับไม่ปล่อยโคมลอยบริเวณสนามบิน ไม่ดันโดยทำจากวัสดุที่เผาไหม้ได้หมดในอากาศบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทุกคน ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายความอาลัย แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยความโทมนัสอาลัยอย่างยิ่ง น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย และขอตั้งจิตอธิษฐาน น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ตราบนิจนิรันดร์ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ
ประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง กระผมนายสมบัติอุ่นอุดมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะอาด ผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสะอาด พนักงานเจ้าหน้าที่และพี่น้องชาวตำบลสะอาด รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ในวันนี้โครงการจัดงานวันลอยกระทงเป็นโครงการที่องค์การบริหารส่วนตำบลสะอาด ได้จัดทำขึ้นเพื่อให้เด็กเยาวชน และประชาชนให้เกิดความซาบซึ้ง เห็นคุณค่าและความสำคัญของศาสนา วัฒนธรรมประเพณีและร่วมอนุรักษ์ประเพณีไทยให้คงอยู่สืบไป วันลอยกระทง ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองของทุกปี เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงสวยงามแม่น้ำใสสะอาดเหมาะแก่การลอยกระทง เชื่อว่าการลอยกระทงเป็นการแสดงความรู้สึกสำนึกบุญคุณขอขมาต่อแม่น้ำคงคา ที่เรานั้นได้ใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิต โดยมีการปักดอกไม้ธูปเทียน ลงไปในกระทงด้วยเปรียบเสมือนเป็นการลอยลอยความทุกข์ ไปกับสายน้ำที่ไหลเพื่อสะเดาะเคราะห์ ให้กับตนเองตามความเชื่อและอนุรักษ์ไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีให้คงอยู่สืบไป วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของไทยให้คงอยู่สืบไป สอง เพื่อให้เกิดความรัก สามัคคี ของคนในชุมชน สาม เพื่อให้พุทธศาสนา และวัฒนธรรมไทย มีส่วนช่วยพัฒนาจิตใจของเยาวชนและประชาชนในท้องถิ่น สี่ เพื่อเป็นการขอขมาต่อแม่น้ำหรือพระแม่คงคาตามความเชื่อให้กับเด็กและเยาวชนได้เรียนรู้และถือปฏิบัติ ห้า เพื่อให้หน่วยงานของรัฐเอกชนประชาชนได้มีส่วนร่วมในการจัดงานประเพณีท้องถิ่น โดยการจัดงานในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลสะอาด จึงได้ปรับรูปแบบการจัดงานโครงการจัดงานวันลอยกระทงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้สอดคล้องกับ ช่วงเวลาการถวายอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตามแนวทางของกระทรวงมหาดไทย บัดนี้ จึงใคร่ขอเรียนเชิญท่านสสดรฉลาดขามช่วง รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ได้กล่าวเปิดงานและให้โอวาทแก่ผู้มาร่วมงานในครั้งนี้เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
และท่าน นายก สมบัติอุดม นายกอบตสะอาด ท่านรองนายก ท่านประธานสภา ท่านสมาชิกสภาอบต ท่านสจตุลธรขามช่วง ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้บริการรพสต สะอาด ท่านประธาน พัฒนาสตรีอำเภอโพชัย ท่านผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ผมฉลาดขามช่วง รถแลนบ่หันมาไหน แต่ว่าเจ้าผู้ใดฟ้อนงามบ่งามเห็นแล้วล่ะเขาถ่ายรูปเมืองอยู่ สมบัติถ่ายวิดีโอให้เมืองอยู่ เพราะว่างานหลายเดือนมื้อนี้ ช่วงซ้อไปเปิดงานอยู่แข่งเรือแข่งเรืออยู่ตำบลดินดำวัดบ้านดินดำ นะครับแข่งเรือ คือว่าเรือสิมา มาแล้วเรือพวกที่ลงน้ำได้พวกที่พายได้เที่ยงพอดีจะได้เบิ่งคู่แรก นะครับกองเชียร์เมาแล้ว เรือห่อลง นะครับออกจากดินดำไปไปเปิดบ้านเขือง บ้านเขืองนี่จัดกระบวนแห่จากโรงเรียน ไปลอยลอยน้ำบ้านเขือง นะครับกับมาบ้านเฮานี่ แต่ที่ว่ามาจากสามงานสมบัติกับสจสุรสายลูกว่าพี่น้องฟ้อนแล้ว ก็เจียวเจียวฟ้อนน้ำตั้งใจอยู่พวกเขาแล้ว แต่ว่า บ่เสียความตั้งใจของพี่น้องเท่าสะอาดเนาะ เรื่องสมบัติว่าปีนี้ที่จัดอย่างยิ่งใหญ่ นะครับแต่หนึ่งด้วยความบังเอิญที่เฮาอยู่ในภาวะที่ไว้อะไร สมเด็จพระปีหลวงนะครับต้องอยู่ภายใต้กรอบ การจัดงานในพวกพอดี เดิมก็ตกใจตอนแรกประกาศวันวันที่สี่ตุลาวันที่ยี่สิบห้าประกาศอบตกับคณะ นะครับท่านปลัดจนคิดเกี่ยวแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาก นะครับแต่งตัวมากับพอสมควรแล้วเนาะเครื่องเวียกมันค่าสุดพ่อมันนะ ใครเดียวบ่ได้เกี่ยวเขาเนาะ นักเลงจะน้อยบัดเสียวเนาะนักเลงเนาะ ตำบลสะอาดส่วนใหญ่นักเลงเนาะ เฮ็ดหน้าเราบ่เกี่ยวยาแมวบ่เกี่ยวกูบ่เกี่ยวหรอกเขาภาษาภาษาเขาสิวะนะ โอ้ยท่าใหญ่บ่ท่าใหญ่น้ำเบิ่งนี่นี่น้ำรถนี่ นะครับน้ำรถมีหมู่เฮาฟังเฮานี่ ตำบลสะอาดโอ้โหใช่มีสองตำบล นะครับถ่วมทั้งฟังซี่กับอ่าตำบลน้องตำบล เชียงขวัญตำบลพระธาตุกับถ่วมเดียวบ่หลายต่อเฮา นะครับปีนี้ก็ได้ขอเงินหลายอย่างอยู่ บ้านเมืองก็เลยเจริญนะครับที่ใครแน่นอถนนนอ นะครับถนนก็แล้วส่วนหนึ่งแล้วล่ะ นะครับได้เงินมาแปดสิบล้านเฮ็ดถนนขยายปักฟังซี่ นะครับมอดเข้าบ้านเฮานี่ในสองช่วงบ้านเฮานี่ค่อยขยายปีหน้าอีกตัวหนึ่งพอได้พอดี นะครับไปขยายโปโลวันวันน้องอึงก็จอดจากนี้ไปจอดแล้วโพใช่จอดฮอดปากทางเชียงใหม่แล้ว จากปากทางโพชัยเข้าไปได้ได้ตัวนี้ปากทาง บัวคำเข้าไปโพชัยเหลืออยู่กิโลหนึ่ง ได้เงินมาละหกเก้าได้เคยจอกันทะลุออกอากาศไปลงที่เล่น ออกที่เล่นปั๊บเลี้ยวซ้ายกับไปกราบหลวงปู่ศิลาเลี้ยวขวากับมุกดาหารจากตัวเนาะมันเที่ยวง่ายเนาะบ้านเฮาเนาะท่านนี่เขาเมืองเล็ก นะครับไฟฟ้าหรือไฟฟ้าพวกเดียวปีนี้สมบัติอยู่ที่ไฟฟ้าอาอาไฟฟ้าจากเสร็จเป็นโรงเรียนครับมาเรียนงามนะครับงานลอยกระทง เป็นงานประจำปีของพี่น้องเจ้าตำบลสะอาดพี่น้องที่นี่มีลอยกระทง นะครับมีงานหลายอย่างที่ต้องรักอัจฉริยะเอาบ้านน้ำสมแล้วบ้านน้ำจัดลอยกระทงขอขอได้ซื้อยังจัน เอ้ยจบตะกี้ย่านย่าน สมัยไฟไฟ ไฟเติม ป้าป้าไอ้จะว่าไปขอสวัสดิ์หามาที่ป่าไม่แม่นป่าป่าป่ายองบางเลยวะ หกแปดเดือนที่พัฒนา ก็นะครับมาขุดหนองทะเลเอาฟันเกาะมาตรฐานแล้วเป็นที่จัดงานกีฬา นะครับจัดกีฬาท่านโรงเรียนเก่าจัดกีฬาเดี๋ยวว่าท่านนี่จัดกีฬาแข่งขันปีกายมีการแข่งเรือน้ำ นะครับปีนี้ครับเอาตามประเพณีก็ขอแสดงความยินดีกับคณะทุกคณะนะครับ ตัวในรางวัลบนรางวัลนี่เพิ่นจัดได้แล้วล่ะกรรมการนะครับท่านปลัดกับทีมงานจัดให้เรารางวัลส่วนสจมาบุญ เอ่อวันแคมโบเล่บอกว่าได้มานำประชุมสภาอยู่เขาก็มานะครับกติขออนุญาตเปิดงานประเพณีของพี่น้องชาวตำบลสะอาดขอให้โครงการวันลอยกระทงประสบความสำเร็จ ตามเป้าหมายทุกการครับขอเปิดงานในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับมาวันนี้ท่านสจตุลธรขามช่วง และท่านตุลาการขามช่วง ได้สนับสนุนการจัดงานประเพณีลอยกระทงทั้งสี่ขบวน ขบวนละ สองพัน บาท ในโอกาสนี้ขอเชิญตัวแทนแต่ละขบวนทั้งสี่ขบวนครับมารับเงินสนับสนุนจากท่านสจตุลธรขามช่วงครับขอเรียนเชิญครับ ครับขบวนที่หนึ่งครับ
เชิญครับขบวนที่หนึ่งครับองค์การบริหารส่วนตำบลสะอาดครับ ขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลสะอาดแล้วก็ขบวนที่สองนะครับจากโซนที่หนึ่งเลยนะครับ รับมอบจากท่านสจ ตุลธรขามช่วงนะครับ ขบวนที่สองนะครับ โซนที่สองนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ในการนิวัฒน์กมลแสนนะครับเป็นตัวแทนรับนะครับโรงผู้ในการโรงเรียนบ้านสาสาวิคารนะครับ แล้วก็ โซนที่สามนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ในการจำเนียนกมลแสนนะครับเป็นตัวแทนนะครับโซนจากบ้านดอนควายนะครับเป็นตัวแทนไปบริหารจัดการ <laughs> ให้กับชุมชนให้กับโรงเรียนนะครับ ทั้งสี่ขบวนนะครับ แล้วก็ องค์การบริหารส่วนตำบลสะอาดนะครับท่านรับมอบหรือยังครับ ครับแล้วก็ นางรำนะครับ ครับ แล้วก็ขบวนนางรำนะครับขอเรียนเชิญตัวแทนนางรำ รับแล้วนะครับครับขอขอบคุณครับ แล้วก็ ยังไม่ทราบนะครับ รับเงินสิ้นเดือน <laughs> รับซองไปก่อนนะครับ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านสสดรฉลาดขำช่วงนะครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองท่านสจตุลธรขำช่วงนะครับ แล้วก็คณะผู้ติดตามเป็นอย่างสูงยิ่งเลยนะครับ การจัดงานประเพณีลอยกระทงในปีนี้จะสำเร็จลุล่วงลงไม่ได้นะครับถ้าขาดท่านสมบัติอุดมนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะอาดแล้วก็ ผู้นำชุมชนนะครับผู้นำหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งสามโรงเรียนในเขตตำบลสะอาดของพวกเรานะครับต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับครับ
ไปนอนซ้อนนอนซ้อนผู้นอนซ้อนนอนซ้อนผู้นอนซ้อน ฟ้าห้องดังก้องโคงเชื่อมสยองสองเมืองผูกพัน คิดถึงคนที่เคยฮักกันสาวลาววิ่งจันทร์อายยังลืมบ่ลง หัวใจอายมันหมายหนุ่มน้องเคยมาดีดพินข้ามโขงเสียงพินดังโตที่ตรงดังไกลข้ามโค้งมาเกี่ยวสาวฝั่งซ้ายอย่าขี่องลายนะสาวลำน้ำโขง ฝนสิตกบ้านน้องเสียงฟ้าห้องอีมาลึงตึงตัง น้ำฝนที่หล่นลงมานั้นมาใส่สำพังใส่ละสาวใส่ดีเดียวใจประสงค์มาเกี่ยวเอาน้องมาห่มนอนบ่ได้ซ้อนไอ้สิไปโดดของตายไปลอยความลอยหงายอยู่หาดทรายเกยตื้นบืนไปได้สิลอยไปดองดองบืนไปได้สิลอยไปดองดองใจประสงค์หนักน้องจึงลอยลงโค้งมา อย่าเตะทาดอกเด้ออุ่นคนสวยอยากได้ผมผู้มวยคนสวยไปนอนซ้อนนอนซ้อนผู้นอนซ้อนนอนซ้อนผู้นอนซ้อน
นายกหาเพลงนายกหาเพลง
ใจตลอดนะครับของตำบลศาสตร์ของพวกเขานะครับคณะฟ้อนรำนะครับนำโดยคุณอรัญญาดวงปทุมนะครับคุณลินนาสายโลดคุณวาสนาซองเงินคุณประสิทธิ์มลาไวยคุณทองนาคกุลศรีท่าน